ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 คนเกิดปีชวด การงาน ในเดือนนี้ งานที่คุณทำมานาน จะออกดอกเห็นผล เห็นกำไร คนที่ทำงานประจำ ก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้น หรือเปลี่ยนงานไปเลย การเงิน คุณถือว่าเป็นคนดวงเฮงเบอร์ต้นๆของเดือนนี้ในด้านการเงิน ตัวเลขรอบตัวคุณอาจทำเงินให้กับคุณได้ ให้ลองเสี่ยงลอตเตอรี่ดู ความรัก คนมีคู่ รักกันมั่นคง ผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามีภรรยาที่รอคอยลูกมานาน เดือนนี้จะสมหวังดังใจแน่นอน ส่วนคนโสดเตรียมเฮจะมีคนที่อายุน้อยกว่า เข้ามากระชากหัวใจคุณ จนต้องระวังหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มเข้าได้ สุขภาพ ชาวชวดสุขภาพดี ไม่มีเสียอะไร เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดในเดือนนี้ ให้สักการะพระปางถวายเนตร วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร คนเกิดปีฉลู การงาน งานและธุรกิจที่คุณทำอยู่ ก็มีคนใฝ่ฝัน อยากเสียบแทนตำแหน่งของคุณในตอนนี้ สิ่งเดียวที่ทำได้ คือคุณควรมุ่งหน้าพัฒนาตัวเอง แบบที่ไม่ต้องสนใคร ให้คงรักษาคุณภาพในการทำงานของคุณเอาไว้ให้สม่ำเสมอ การเงิน เดือนนี้ คุณต้องงดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในสิ่งที่ไม่จำเป็น และของหรูดูแพงไปอีกระยะ ความรัก คนมีคู่ ความระแวงมากเกินไป อาจนำปัญหาชีวิตคู่มาให้ จึงขอให้เชื่อมั่นในกันและกันให้มากขึ้น คนโสด คุณยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักแท้ในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวฉลู เดือนนี้ต้องระวัง อาจต้องเช็คร่างกายเรื่องเบาหวาน ความดัน กระดูก น้ำตาล คอเลสเตอรอล เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้ ให้เลี้ยงอาหาร บริจาคสิ่งของ แก่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า คนเกิดปีขาล การงาน และธุรกิจที่ทำจะยังไม่สมใจอยากในช่วงนี้ไม่ได้ไปเร็วเท่าที่ใจอยากขอให้อดทนสร้างงานต่อไปก่อนในช่วงนี้ การเงิน ช่วงนี้ไม่ควรฟุ่มเฟือยคุณควรเก็บเงินไว้เพื่อใช้ในยามจำเป็นงดนำเงินเก็บออกมาพยุงธุรกิจหรือช่วยเหลือคนในบ้านช่วงนี้เพราะอาจทำให้ไปไม่รอดทั้งคู่ ความรัก คนมีคู่อาจเกิดความขัดแย้งกันบ้างด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องบางครั้งคุณก็ควรมองให้เป็นเรื่องขำหรือเรื่องตลกไปเลยดีกว่าชีวิตคู่จะได้ไม่ตึงจนเกินไป คนโสดเนื้อคู่ของคุณยังไม่เกิดให้รออีกสักระยะไปก่อน สุขภาพ ชาวขาลเดือนนี้ต้องระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายการเบิร์นของเสียและมดลูกที่ยังทำงานไม่สมดุลบางครั้งประจำเดือนมาไม่ปกติหรือปวดท้องบ่อยๆ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีขาลในเดือนนี้ ให้ถวายหรือบริจาคสิ่งของและปัจจัยแก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนและพระอาพาธ คนเกิดปีเถาะ การงาน ช่วงเดือนนี้ปัญหาในงานหรือธุรกิจเดิมยังตามมากวนใจให้คุณต้องตามแก้ไขอยู่ การเงิน เดือนนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับคุณเก็บตัวและเก็บเงินสักพักจึงจะดีอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยหรือใช้เงินเท่าที่จำเป็นคุณก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้ ความรัก คนมีคู่งดการปะทะหรือมีปากเสียงให้รู้จักใจเย็นรู้จักให้อภัยและควรจับมือเดินหน้าดีกว่าเอาแต่มองย้อนไปข้างหลังส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบรักส่วนใหญ่มีแต่คนมีคู่เข้ามาจีบหากเลี่ยงได้ให้เลี่ยงทันที สุขภาพ ชาวเถาะเดือนนี้ต้องระวังเกี่ยวกับความจำปวดหัวไมเกรนควรต้องทานอาหารเสริมบ้าง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ ให้ถวายหรือบริจาคเกี่ยวกับโต๊ะเก้าอี้กระดานอุปกรณ์การศึกษา คนเกิดปีมะโรง การงาน เดือนนี้จะมีโปรเจกต์ใหญ่ ดีลใหญ่ ที่กำลังจะปรากฏทำให้คุณหายเหนื่อย คนที่ทำงานประจำก็จะได้พบโอกาสใหม่ในงานรุมเข้าหา การเงิน เดือนนี้คุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่จากการเสี่ยงดวง วาสนาบารมีส่ง การเงินดี ไหลคล่องมือ ความรัก คนมีคู่ ความรักสดชื่นแจ่มใส อยากตัวติดกันตลอดเวลา คุณมีออร่าจับ จนอาจทำให้คู่ของคุณแอบหึงก็เป็นได้ ส่วนคนโสด บุญกุศลที่คุณเคยทำมา จะนำพาคนรักดีๆที่ตรงใจมาให้ สุขภาพ ชาวมะโรงเดือนนี้สุขภาพดี ไม่มีปัญหาใหญ่กวนใจ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ ให้สักการะเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 แนะนำวัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานคร คนเกิดปีมะเส็ง การงาน งดลงทุนเพิ่ม ย้ายงาน หรือร่วมหุ้นในช่วงนี้ ระวังความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับผู้ใหญ่ เจ้านายผู้ชาย เพราะจะทำให้เกิดปัญหาในงานได้ การเงิน เงินที่คุณมีอยู่อาจต้องใช้ไปกับรายจ่ายจิปาถะ และชำระหนี้เดิมที่ยังคงมีอยู่ ให้อดทนไปก่อน แล้วคุณจะผ่านอุปสรรคทางการเงินไปได้ในที่สุด ความรัก คนมีคู่ ปัญหาจากงาน อาจทำให้คุณทั้งคู่เกิดความเครียดบ้าง ขอให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจให้กัน และจับมือกันไว้ให้แน่นๆ ส่วนคนโสด คุณยังไม่มีเกณฑ์พบคนถูกใจจริงจังในระยะนี้ สุขภาพ ชาวมะเส็ง เดือนนี้ต้องระวังเรื่องลำไส้ ควรปรับอาหารการกิน ทดสอบว่าสิ่งใดที่ทานแล้วท้องอืด หรือท้องเสีย ก็ควรงดรับประทาน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร